ขอสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ที่มีแต่คนใจบุญใจดีได้หลายเด้อครับเด้อมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงของช่องสมปองมีเดียนะครับผม
อุ้ยดูหาปลาเก่งเว้ย
นี่ไอโดกำลังหาปลาอยู่ข้างๆบ้านน้องครับบรรยากาศดีอีหลีครับพี่น้องเอ้ยเนาะยามแลง
กระโดดเลย
มินเพิ่นเปิดน้ำตกให้อีกต่างหากโอ้โหงามคักนี่ข้างๆบ้าน เย็นเย็นครับบุญแอลเพิ่นก็นอนพักผ่อนเต็มที่นะครับเพราะอากาศเย็นแห้งตรงนี้ครับผม
แบน้อย
นี่ด้านหลังบ้านก็งามครับดู
มาทุกครั้งต้องมาเล่นกับแบน้อยนะครับผม
นะไอ
อย่างนั้นเหมือนไม่ได้มาบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ
แบน้อยเราน่ารักน่ารักครับผมสัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เชื่องมากตัวนี้ ชอบชอบชอบ
ได้ผ่อนคลายพักผ่อนนะครับ
อือหือแบน้อย
ผมก็มีเลี้ยงเพื่อนครับผมแต่มันเป็นนกนกฮูกหน่อยครับผมมันตกมาจากต้นไม้เลี้ยงแต่หน่อยนะครับ
อิ่มยังลูก
สัตว์เลี้ยงเพื่อนก็น่ารักน่ารักครับผมเชื่องแห้งครับผม บรรยากาศหลังบ้าน นี่ครับอันนี้อยู่ข้างบ้านก็สุดยอดแห้งครับ นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีครับบรรยากาศยามเย็นกันพี่น้องเอ้ยอีหยังสิงดงามขนาดนี้เนาะ คนเฮาเนี่ยอยู่กับท่ามกลางธรรมชาตินี่ถือว่าสุดยอดอีหลีครับในโลกนี้ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับพาไอ้สมล้นนะครับ มาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่างสวยงามเลยครับผมความคืบหน้าให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะสองสามมือก็มานะครับ เฮ็ดฝาเพดานเพิ่นอยู่นะครับนะตอนนี้มาเบิ่งนะครับในห้องน้ำชั้นบนนะครับ เป็นอยู่ข้างหลังนะครับฝ้าก็เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ก่อนยิ่งซีไล่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่คัดนะครับ คัดให้มันเงางามสวยงามแล้วก็สามารถทาสีได้ นะครับระบบร่างระบบไฟต่างๆก็เตรียมพร้อมนะครับ เมื่อนี้นะครับช่างเพิ่นก็มาแล้วครับผมเพิ่นมาเฮ็ดช่างฝ้าออกไปนะครับก็จะมี ช่างของฉาบนะครับห้องน้ำนะครับฉาบห้องน้ำมันเป็นงานละเอียดอ่อนแห้งครับผมเพิ่นก็มีงานหลายหลังอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นขออนุญาตมาหลังนี้ก่อนนะครับ เครื่องมือเพิ่นครับ สุดยอดครับเดี๋ยวนี้ให้เทคง่ายครับ ผสมน้ำผสมปูนไปใส่เครื่องเสียบปลั๊ก หมุนติ้วๆนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับผม มันเหมาะสำหรับแบบว่าเฮา บ่ได้ใส่ ปูนหลายๆนะครับผม เช่นเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำนี่บ่ได้ใส่จำนวนมากก็ใส่เครื่องมือตัวนี้ได้เลยนะครับผม นี่ของแท้ครับพี่น้องบ่ต้องโง่มาก <laughs> มันก็เหมาะสำหรับแบบว่าเฮาบ่ต้องใส่ปูนหลายครับผมเช่นเหมาะสำหรับการแบบเฮ็ดห้องน้ำจังซี่นะครับผม สว่านสว่านที่เฮาบอกก็ทั่วๆไปนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ
เขามาเฮ็ดหัวปั่นเอา
อ๋ออ๋อเขาประยุกต์เอาเหอะเป็นเครื่องสว่านที่เขาใส่กันทั่วๆไปอ่ะ
แม่น ครับ
เขาก็เลยมาใส่หัวโอ้ เฮ็ดเองบ่เลยว่ามันมีขายอยู่หรอ
เฮ็ดเองครับมีขายก็มีครับแต่ว่าเฮ็ดเองครับ
โอ้สุดยอดเลยสร้างผมนี่สร้างซีเกตชาวสร้างบ้านนี่เชี่ยวชาญดีเนาะ <laughs> สามารถประยุกต์ apply ใส่งานสว่าน
แต่ว่าตัวเขาเฮ็ดสำเร็จขายมันมันบางนะครับบ่ทนใส่ได้ก็บ่ค้ำ
อ๋อเสื้อเล็กเขาก็เฮ็ดเองเด้อ
แม่นครับ
ไอ้เล็กข้างหัวมันนี่เขาเอิ้นอี
ครับเฮ็ดเองครับ
สว่าน
แม่นครับ เอามาต่อประดิษฐ์เอง
เอามาต่อประดิษฐ์เองเออมันมีเครื่องสว่านแล้วเขามาเฮ็ดเหล็กเองปั่นเขาโอ้เขาท่าเขาท่าเออดีดีดีสุดยอดเลยสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับบ้านก็อยู่แถวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับผมแถวบ้านพายุ นะครับคนศรีสะเกษกันเองมีแต่คนเก่งๆครับพี่น้องเอ้ย
สังเกตว่าเฮาสิบ่ฉาบให้มันเรียบเลยครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า เฮาต้องมีกระเบื้องนะครับมาปูด้านข้างให้มันสวยงาม
คนงานที่สร้างบ้านเขาอยู่มีแต่หลังใหญ่ๆงามๆเนาะเฮาก็อยู่แบบพอเพียงเนาะ
เฮ็ดห้องน้ำนี่ใช้เวลาหลายมื้ออยู่เลยครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับ ปูกระเบื้องด้านล่างบ่ปานใดดอกครับแต่ว่าด้านข้างครับมันละเอียดแห้งครับผม ต้องใช้เวลาเนี่ยนะครับเด้อ นะครับอันนี้ก็ห้องนอนชั้นบนห้องที่สองครับอยู่ด้านหน้าครับมีระเบียงนะครับ ฝ้าก็เรียบร้อยเหมือนเดิมครับผม ก็เหลือแต่เฮาคัดให้มันเรียบเนียบนะครับทาสีนะครับ ห้องนี้ครับเพิ่นฉาบ ฉาบไว้เรียบร้อยเลยนะครับผมในห้องน้ำห้องนี้นะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเมื่อกี้นี่คือเป็นห้องอยู่ด้านหลังนะครับผม เห็นบ่ครับว่า ช่องลมกว้างแห้งครับผมใหญ่แห้งครับผมช่องลมนี่ นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับอยู่ด้านหน้านะครับห้องด้านหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นแบบน้ำอุ่นนะครับผม เตรียมระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างก็จะมีก๊อกน้ำนะมีก๊อกน้ำแล้วก็จะมี ชักโครกต่างๆนะครับ นี่เราจะเห็นบ่นี่ครับนี่นี่พวกนี้นะครับผมกับมีน้ำทิ้งน้ำครับผม มีก๊อกน้ำน้ำตรงนั้นนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นพวกชักโครกครับผมไว้ตรงนี้นะครับ เราสังเกตว่าเขาฉาบนี่ด้าน ด้านข้างนี่มันจะบ่เรียบเลยครับเพราะว่าเขาต้องปูกระเบื้องครับพี่น้อง นะปูกระเบื้องเอาลายนั้นลายนี้มาใช้ละเอียดอ่อนแห้งครับต้องใช้เวลาแน่ นะครับใช้เวลาแน่ นะครับด้านซ้ายนี่จะเป็นก๊อกน้ำครับตรงนี้ครับอืมเป็นก๊อกน้ำก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เหลือจะมีการปูกระเบื้องด้านข้างให้นะครับผม มีปงปักฟงปลั๊กไฟครับเตรียมพร้อมให้หมดแล้ว ด้านบนทางขวานี่ครับเห็นเป็นช่องๆตัวนี้เป็นถ้าเกิดมีระบบไฟฟ้ามีปัญหาต่างๆนะครับเราสามารถจะขึ้นไปนะบนด้านบนได้เลยนะครับช่องนะข้างบนถ้ามีปัญหา นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับผมมีทางลาดยางแต่ก็อลังการงานสร้างหลังบักใหญ่เลยครับผม อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติสวยงามมากๆพี่น้องครับ ทีนี้ก็ขอฝากช่อง สมปองมีเดียนะ กับสมปองรีวิวบ้านนะครับวันนี้นะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะได้รับชมผลงานครั้งต่อไปนะครับก็จะได้มาเล่าเรื่องอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านที่คอยแนะนำนะครับให้ทุกท่านมีพลานามัยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ